ทีนี้เรื่องความเป็นมาอย่างนี้ การต่อสู้ของพี่ทักษิณเนี่ยสู้มาโดย ใหม่ๆเนี่ยที่ผมบอกว่าคอมมิวนิสต์มันเทคโอเวอร์ก่อน
อืม
จากนั้นนปชถึงเข้ามา แล้วผมก็ไล่จับพวกคอมมิวนิสต์ออกไป
ค่ะ ค่ะ
ไล่พังเวที พอนปชเข้ามาแนวร่วมประชาธิปไตยแห่งชาติเนี่ยแล้วความจริงวันนี้สามเกลอเข้ามาโป๊ะ ก็เริ่มสู้ ในแนวทาง ลักษณะของประท้วงปราศรัยสันติมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งมาถูกปราบตอนเดือนเมษา
ครับผมอันนี้รายการ
เพราะว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบในการต่อสู้กับอำนาจรัฐ การที่จะได้อำนาจรัฐมาเนี่ย insurgency การก่อความไม่สงบที่มี6กิ่ง revolution guerrilla warfare นะ coup d'etat terrorist riot จนกระทั่ง disobedience ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติการสงครามกองโจรการก่อการร้ายการจลาจลจนกระทั่งถึงอหิงสาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่มีทางที่ได้มาด้วยการ ไม่เสียเลือดเนื้อ ไม่ได้ใช้กำลัง มาด้วยการดอกไม้ยกเว้นในระบบรัฐสภากดดันเพื่อให้เขาลาออกยุบสภาลาออกแล้วก็ เปลี่ยนขั้วการเมือง
ครับ
ซึ่งความจริงวันนี้เนี่ยเขาเล่นดังนั้นอยู่ แต่ต่อมาเนี่ยพอมันสู้กันเมื่อ 13 เมษายนเนี่ยมันดิ้นจากอหิงสาซึ่งคนมันมา 7-8 แสนมันดิ้นไปเป็นจลาจลพอไปจลาจลปั๊บมันก็ไปเข้าข่ายการ insurgency เขาจึงส่งกำลังทหารออกมาปราบพอเจอกลุ่มของม็อบสีน้ำเงินของเนวินเขาเอาระเบิดมาปาเอารถเมล์มาเผา
อ่า ค่ะ
เพราะว่าไม่เข้าครบองค์ประกอบการต่อสู้เพื่อเรียกร้อง คือแก้วสามประการพรรคแนวร่วมกองกำลังติดอาวุธ แต่กองกำลังเราเนี่ยไม่ได้ติดอาวุธเนื่องจากว่าเป็นคนไทยกับคนไทยรบด้วยกัน
ค่ะ
แต่เป็นกองกำลังซึ่งจะรักษาความปลอดภัยเพื่อสมานฉันท์หรือไม่ใช่เพื่อสมานฉันท์คือเพื่อป้องกันม็อบแดงที่เป็นแนวส่วนของแนวร่วมไม่ ให้ปะทะกัน ในส่วนของรัฐบาลโจรที่ปฏิวัติแล้วเขียน รัฐธรรมนูญโดยคมช.คนแค่100 คนหรือสสร100 คนเนี่ยไม่ได้เขียนโดยรัฐมนตรี407สส407
ค่ะ
คน แล้วก็เขียนบท มาตรา39โจรช่วยโจรเนี่ยเพื่อไม่มีความผิดยิงฆ่าคนแล้วไม่มีความผิดประชาชนไม่ผิดเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยเขาคือพวกกบฏที่ผิดประมวลกฎหมายยามาตรา3คือยึดอำนาจรัฐ แต่เรานี่คือกองทัพประชาชนในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่แท้จริงกำลังจะสู้มันแต่เราสู้มันไม่ได้เพราะมันมีทหารอยู่ในมือ
รถ
อืม
เนื่องจากว่ากองทัพของประชาชนไปตกอยู่ในมือของพวกโจร
ถัง
ก็คือรัฐมนตรีกลาโหม
ค่ะ
ซึ่งผมเลยฟ้องข้อหากบฏร่วมกับผบ.
ค่ะ
ฉะนั้นของเขาเนี่ย มีแก้วสามประการคือพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่บนเอวของอำมาตย์
ค่ะ
แนวร่วมคือพวกที่ชักธงชาติลงตอน6 โมงเย็นไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะหลากสีเพราะว่ามึงแพ้กูอยู่แล้วมึงชักธงชาติลงไม่ทางชนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
กองกำลังติดอาวุธก็คือบกเรืออากาศที่มีรถถังมีปืนใหญ่ มีจรวดมีเครื่องบินเอาละ
ค่ะ
นัดรบกันมาทีแล้วเมื่อเดือนเมษา
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราสู้อหิงสาแต่มันดิ้นไปเป็น riot มันใช้พรกฉุกเฉิน การเวลาผ่านใหม่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาทหารพรานเริ่มออกมาพฤศจิกาทหารพรานเริ่มมาพี่พันลบเป็นห่วงให้รีบเสแดงเข้าควบคุม
อ๋อในช่วงวันที่11
อืม
พอควบคุมปั๊บแม่
นะครับ
ไอกองทัพบกก็ตกใจ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มึงแล้วมีพรรคแนวร่วมกองทัพเท่ากันละแก้วสามประการลบกันละ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันด้วนเนี่ยมันมีแค่พรรคกับแนวร่วม
2
ค่ะ
ร้องกระจองแงเอาไปให้จระเข้แดกวันที่3 เมษาแตกทัพแล้วดีแต่ว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ยิงพันธมิตรเนี่ย
ค่ะ
ในทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
อืม
ที่รัฐบาลไม่สามารถจะไล่พันธมิตรได้มี3กองทัพมีตำรวจ230,000เพราะอำมาตย์ช่วยเนี่ย มันก็ไปช่วยยิงไอ้ม็อบน้ำเงินที่มาไล่ยิงม็อบแดงใช่ไหมนั่นคือกองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายมาช่วย แต่การจะให้ไปรบกับรถถังปืนใหญ่เนี่ยมันรบไม่ได้ นะฉะนั้นตอนนี้มันครบแก้วสำคัญมีทหารพรานมาพอไหวนะอย่างน้อยก็เป็นการ balance of power ป้องปรามถึงแม้ยังไม่ติดอาวุธ การเวลาผ่านมาเนี่ย ประชาชนที่กำลังหมดแรงสู้แล้ว เขาไปครั้งสุดท้ายก็คือที่ โบนันซ่าเนี่ยพอหมดเงินหมดทองตีตั๋วมาก็จะไม่สู้อยู่แล้ว พอเจอทหารพรานมาก็ฮึดกันใหญ่เลยทีนี้
ค่ะ
ครับ
ไอ้แดงทั้งแผ่นดินก็ของนปชที่ความจริงวันนี้ที่สามเกลอเขาฝึกไว้เนี่ยมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมาก
ค่ะ
ครับ
เวทีต่างๆตามต่างจังหวัดสีแดงขึ้นโอ้โหกระดอกเข็ดเลย
ค่ะ
มุกดาหารที่ทั้งจังหวัดขึ้นกันหายกันเป็นจังหวัดจังหวัดเลยมันขึ้นเพราะไอ้ส่วนของทหารพรานมันเข้ามาครบองค์ประกอบคนเนี่ยมีความฝันที่จะหวัง
ครับ มีกำลังใจขึ้น
การเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือเมษาจนกระทั่งตุลาพฤศจิกาธันวามกราจนปลดเสแดง
ค่ะ
ครับ
จนพักราชการเสแดงเพราะว่าเสแดงเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้ครบองค์ประกอบ
ครับ
ซึ่งทำให้ระบบของอำมาตย์หนักใจ
ครับ
แต่ความจริงวันนี้เนี่ยเขาก็เล่นเข้าไปตามปกติ
ครับ
ใช่ไหมฮะเล่นสู้ในแนวทางสันติยุบสภาลาออกจับขั้วใหม่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย กินป๋าเนี่ยยากก็ที่ผมบอกไงว่า ย้อนหลังไปเมื่อตอนปฏิวัติ
ค่ะ
รบกับใครไม่รบรบกับป๋าเหมือนหมาเยี่ยวรถภูผา ล่าสุด ผมพี่ทักษิณไอ้ผมเนี่ย พี่ประลบ
ค่ะ
แล้วก็พวกแกนนำพวก hardcore
ค่ะ
ครับ
hardcore เนี่ยจะไม่เหมือนกับความจริงวันนี้คือพี่วีระแล้วก็ณัฐวุฒิจตุพรเนี่ยเขาจะสู้ลักษณะของการประท้วงปราศัย
ค่ะ
ครับตามระบบ
แล้วก็ด่ามึงจนกระทั่งมึงอกแตกตาย
ค่ะ
ครับ
ด่าแบบตัวยี่เองอะจนมึงอกแตกตาย
ค่ะ
ครับ
แต่ป๋าเนี่ยเที่ยงไปเขาจะเที่ยงอะ ไม่ได้เป็นสะเทือนเขาสอยดาว
อืม
ใครทำอะไรกูใครทำอะไรกูทำแบบจีบนิ้ว
ไม่รู้สึกอืม
ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมาย
อ่า
หมาเยี่ยวรถภูผา เราไปสอยดาวหมดไปตั้งหลายตังค์ป๋าก็บอกเอ๊ะสอยดาวใครมาทำอะไรที่สอยดาวเนี่ยฮะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม แต่ทีนี้พอปั๊บ เราพวก hardcore พวกเจ๋งดอกจิกพวกมันจะมีพวก hardcore กับไม่ hardcore
ค่ะ
พวกความจริงวันนี้เขาพวกไม่
ครับ
hardcore แต่เราจะไปเวทีเดียวกันหมดในการปลุกใช่ไหมซึ่งคนจะสนุกสนานเฮฮากัน
ค่ะ
ทีนี้พอไปถึงที่ดูไบเมื่อผมไปมอบตัวที่กองปราบเสร็จใช่ไหมกองปราบเสร็จก็ไปขึ้นเครื่องบินไปดูไบ พอไปถึงดูไบปั๊บเนี่ยก็เจอพี่ทักษิณกันเราก็คุยกัน เสแดงมีหน้าที่บรรยายสรุป
ค่ะน่าจะไปถึงวันประมาณวันอังคารวันพุธหรือเปล่าคะน่าจะนะวันอังคาร
วันอังคารคุยกันละ วันอังคารก็คือเมื่อวันซืนนี้เอง
ค่ะ
อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ก็คือวันจันทร์
วันอังคารก็คุยกัน
ครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นคนบรรยายสรุปให้พี่ทักษิณฟัง ว่ากองกำลังของเราเนี่ยมีหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่การต่อสู้จะต้องมี4แบบ แบบที่หนึ่งก็คือเราต้องมีผู้นำแบบนโปเลียน พี่จิ๋วเท่านั้นที่จะเป็นได้คือเมื่อเขาเอาทหารมาปราบเราเนี่ยนโปเลียนจะบอกไม่สั้น พอถูกยิงไฟยิงปั๊บเนี่ยทหารไม่ยิงปั๊บทหารเฮ้มาอยู่หลังบิ๊กจิ๋วหมด แต่บิ๊กจิ๋วเนี่ยแกเคยโชว์ผลงาน เมื่อตอนพฤษภาธมิฬแกบอกกระสุนนัดแรกต้องโดนอกบิ๊กจิ๋ว
อืม
แต่พอทหารเริ่มยิงแกเพ่นคนแรกเลยแกไปอยู่นครพนมเที่ยวนี้เนี่ย
โอ้
เสแดงจะต้องเอาพี่หมึกพลโทพิรัตน์สวามิวัฒน์กับพี่ประลบล็อกแขนกันไว้
ค่ะ
ครับ
ให้แกไม่สั้นมึงจะไปหนีไปไหนนะไม่สั้น
เออ
เพราะพี่จิ๋วเนี่ยเป็นคนที่มีบารมีที่สุดของทหารต่อจากป๋าเพราะป๋าวันนี้ ถูกไล่เหมือนหมูมันหมาที่ห้วยขวาง ใช่ไหม บารมีสู้พี่จิ๋วพี่จิ๋วยังไม่เคยถูกใครไล่
ค่ะ
แต่พี่จิ๋วเนี่ยมีบารมีที่สุดใช่ไหม แล้วก็เสแดง ต่อมาก็ อันที่สองก็คือ ครอบครัวทหารที่เราต้องขนมาเพื่อแม่ทหารยิง มีป้ายหมดรอ1001รอ1002รอ1003ทหารม้ากรม8รอ8รอ17รอ15โอ้โหมาหมดจะมาเพื่อแม่ทหารยิง
รายงานตัวครับ
อืม
อันที่สามก็คือ เราจะต้องประชาชนทุกคนต้องบอกให้ลูกหลานเนี่ยเข้าเกียร์ว่างอย่าเข้ากรมกอง
ค่ะ
เพราะว่าทหารเนี่ยถ้าไอเนนไม่มาเนี่ยลบไม่ได้
เท่าที่ทราบนะ
กองพันละลาย
ครับเท่าที่ทราบเสื้อแดงทหารนี่ก็เยอะนะฮะพี่
อืม
ก็มีลูกไงคือต้องวันวอเวลานอที่ ณัฐวุฒิจตุพร วีระเนี่ยเขาเอาคนออกอะความจริงวันนี้ในการประท้วงเพื่อจะล้อมทำเนียบล้อมปราศัยทำแบบเดิมอะเมื่อเมษาเนี่ยเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยต้องเกียร์ว่างเลย ไม่ออกแต่อันที่สี่ถ้ายังเอาไม่อยู่อีกทหารไม่เป็นเป็ดง่อยพลทหารยังเข้ามาก็แสดงว่าพลทหารส่วนหนึ่งก็ยังไม่ใช่แดงหมดยังเข้ามาแล้วออกมาลบได้
ค่ะ
ไม่งั้นผทบจะเหลือแค่7คนผทบผบพลผู้การผู้พันผู้กองผู้หมวดมึงลบกันแค่7คน มึงจะต้องผบทบมึงต้องบรรจุรถปืนใหญ่เองแล้วก็มาขับรถถังเองแล้วไปยิงเอง ส่องกล้องเองฮะส่งวิทยุเองถ้าไม่มีไอ้เนนนี่รบไม่ได้เลยทหารนี่เป็นเป็ดง่อยเลยกองทัพ
เออ
อันที่สี่อันสุดท้าย ถ้าเกิดยังออกมาอีกก็ต้องให้ทหารพรานเนี่ยเขาปะทะไว้เพื่อเอาประชาชนม็อบแดงกลับบ้าน
ค่ะ
แพ้แตกทัพฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย กองทัพ แดงในพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเนี่ยคือกองทัพประชาชนเนี่ย ทำมาเนี่ยสร้างมาเนี่ยเพื่อ ในการ ป้องกัน ความจริงวันนี้ของจตุพร ของณัฐวุฒิที่จตุพรเข้าใจพี่ พันลบผิดเนี่ย
อืม
จะมาไม่ทันได้คุยกันเนี่ยเข้าใจผิดก็เลยล่อพี่พันลบไปดุ
ค่ะ
ครับ
ไปแถบหนึ่ง
ค่ะ
ไปเขาเรียกว่าไปดอกเงี้ยพี่พันลบก็ท่านคนแก่น้อยใจคนแก่น้อยใจ
เล่นเอาน้อยใจเลย ครับครับครับ
คนแก่ก็เพราะว่าอีก25 ปีครบร้อยเนี่ยใช่ไหมพวกนี้23
ครับ
ปีครบร้อยเนี่ยใช่ไหมคนครบ โยเซอร์ Old soldier never die
ครับ
ทหารแก่ไม่มีวันตายแต่โคตร
อ่า
ครับ
น้อยใจเลย
ครับ
ลาออก
เออ
ลาออกมา
ถึงขนาดไปนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนอนคิดหนึ่งคืนตอนเช้ามาขอลาออกเลย
ลาออกโดนจตุพร ถูกจตุพรด่าเสียศูนย์เลย
ครับ
อืม
<laughs> มาถึงมาโตแต่แดงแดงพี่เกียร์ว่างเองต้องเกียร์ว่างด้วยพี่ก็ผมเกียร์ว่างบนดินแล้วกันแต่ใต้ดินผมยังเล่นอยู่นะพี่ใช่ไหมขออนุญาตครับผมยังเล่นใต้ดินอยู่สรุปแล้วก็คือ
ครับ
ณัฐวุฒิเนี่ยก็โทรหาเสแดง
ค่ะ
บอกว่า พี่แดงครับตกลงมันยังไงกองทัพประชาชนอ๋อพวกพี่เนี่ยคอยเซิร์ฟน้องคอยดูแลความปลอดภัยแล้วพี่ทักษิณเนี่ยเป็นคนตกลงใจว่าเอาตามนี้ไปช่วยเขาเพื่อว่าจะได้ครบองค์ประกอบอย่างแดงว่า
ช่วยกันป้องกัน
อืม
ณัฐวุฒิเขาเข้าใจจบ
ค่ะค่ะ
พี่วีระเขาอันนั้นเขาขาใหญ่อยู่แล้วเขานั่งดู หูถามแล้วไม่ถามเลย เขาเลยคล้ายๆว่ามีการต่อสู้แบบนี้มันเป็นเหมือน hardcore อาจจะทำให้งานใหญ่ คือมองคนละมุมไงสำเร็จแต่พี่ทักษิณเนี่ยเหมือนนก
ค่ะ
แล้วท่านเป็นผู้นำที่อยู่ต่างประเทศท่านต้องมีครบทุกวงจรเขาเรียก need to know compartment red dot light dot เป็นภาษาแคนดิเซนภาษาข่าวลับ
อืม
เหมือนมี CO Case Officer Principal Agent Assistant Agent Support Agent Double Agent สายลับสองหน้า Agent กว่าจะถึง CO พี่ทักษิณเนี่ยเหมือน CO
ค่ะ
กว่าจะมาคุยกับ Agent ตัวเล็กๆเนี่ย พวกเราเนี่ยพวกเนี้ยแค่ Agent พี่ทักษิณก็ต้องคุยกับ
อืม
CO เสร็จคุยกับ Principal Agent สายลับหลัก Assistant Agent สายลับรอง แล้ว Support Agent สายลับสนับสนุน S แล้วก็ Double Agent เผลอๆสายลับสองหน้าไปบอกพวกม็อบเหลืองพวกควายเหลืองก็อาจจะมาปนได้
อืม
นะเป็นคนประชาธิปัตย์
เออ ค่ะ
ถึงจะถึง agent สายลับธรรมดา
ค่ะ
นะแต่พี่ประลบเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่พวก พี่ทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะรับข้อมูลจะมีโทรศัพท์6ตัวแกวางไว้ ระหว่างคุยกับเราแกก็ดูโทรศัพท์ไปเรื่อยเพราะข้อมูลต้องเข้าคนเป็นชนชั้นปกครองเนี่ย
ข้อมูลอย่างละสายแล้วฮะ
เขาจะรู้เลยว่าเขาเรียกภาษาข่าวลับเรียก need to know คือรู้เท่าที่จำเป็น
อืม
compartment ของใครของมัน
ค่ะ
นะ compartment ของใครของมัน แล้วก็การส่งสมมติเราจะเป็นสายลับเนี่ยเขาเรียก red dot คือหมายว่า เราจะส่งเอกสารมาวางไว้ที่ใต้ต้นไม้แล้วเราก็ไปหยิบมา
ครับ
อ่า
ถ้า live dot คือมีชีวิตคือส่งมือต่อมือ คือฉะนั้นพี่ทักษิณเนี่ยเขาจะรู้ว่าควรจะทำไงฉะนั้นเขาเหมือนนก พอเหมือนนกปั๊บเขายอมรับในแผนการของนักรบจปรทั้งสองคนว่าต้องครบองค์ประกอบแก้วสามประการพรรคแนวร่วมกองทัพแต่กองทัพเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครแล้วคนที่เหมาะที่สุดคือ
ค่ะ อืม
พี่จิ๋ว พี่จิ๋วก็เราก็เลยตั้งพี่จิ๋วเลยตั้งเองเลยเป็น
ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพี่จิ๋วร้องกระจองไงไม่เอาผู้การทหารสุดเพราะแกอยากเป็นนายกเข้าใจป่ะทำไมมาตั้งเป็นผู้การทหารสุดถ้าเป็นนายกจิ๋วเอาพี่จิ๋วเอาท่านก็บอกไม่ให้เอางั้นเป็นผู้นำ
เออ
พอเป็นผู้นำเสร็จพอหลังจากอาจารย์พรอัดพี่ประลบไปแล้วพี่ประลบก็ บอกว่าวางมือละเข้าเกียร์ว่างแล้ว
ค่ะ
เรากำลังปลอบใจกันอยู่เนี่ย แต่พี่แดงก็จะพูดดีว่า เนื่องจากว่า นายสั่งเอง คือท่านผู้นำเนี่ยสั่งเองใช่ไหมและอย่างหนึ่งก็ในเมื่อพี่จิ๋วไม่รับก็ต้องรับ
อืม อืม
เป็นผู้นำ
ค่ะ
เพราะไม่มีใครที่จะเหมาะเท่าพี่จิ๋วแล้วไม่งั้นเพราะพี่จิ๋วเนี่ยเหมือนพระราม พี่พระลบเหมือนพระลักษณ์พระรามกับพระลักษณ์กว่าจะไปได้แต่ละก้าว เห็นเปล่าเคยดูไอ้รามเกียรติ์นะกว่าจะไปได้แต่ละก้าว ถือหอกกว่าจะปีนไปตีกันได้กับไอ้หนุมาน
ค่ะ
สุขีพาลี แต่คนที่เก่งก็คือหนุมานแต่งชุดขาวก็คือเสแดงตีลังกาไปเลยตุ้ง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 
อืม
ว่าไง ใช่ไหมแบบจันเจ้า มากระซิบข้างหูเป่าบุญจินเสร็จแล้วตีลังกาไปดูว่าจริงไม่จริงแ
ขอบคุณจิน
อ่า
ต่ศาลบ้านเราเหมือนพระถังซัมจั๋ง เอามึงโกหกกันไปสองคนแล้วกันเอามึงไอ้โจทย์โกหกก่อนเอาจำเลยมึงค่อยโกหกตามเดี๋ยวกูจะชั่งดูว่าสองคนใครโกหกเก่งคนนั้นชนะ
ครับ อ๋อ
แต่ไอ้เปาบุญจิ้นมา 2,000 ปีเนี่ยเขามีจันเจ้า เหมือนกับเขามีลูกขุนของศาล
คอยไปดูแล
อืม
อเมริกาเขาศาลอเมริกานี่เขาใช้ลูกขุนเขาใช้ลูกขุนลงเพราะลูกขุนมีความรู้หลากหลายแล้วจึงจะศาลมีหน้าที่เคาะเฉยๆไม่มีสิทธิ์คิดฉะนั้นหนุมานเนี่ยมีหน้าที่จับ
ค่ะ
ฉะนั้นเลยเมื่อกี้ขู่พี่จิ๋วไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าท่านไม่เป็นผู้นำ เมื่อวันเขาเกิดมีการรบกัน แล้วเกิดกองทัพแดงเนี่ย ทางความจริงวันนี้กดดันไม่อยู่ รัฐบาลส่งกำลังทหารออกมาปราบ หนุมานจำเป็นต้องไปจับพระรามมา แล้วมามัด แล้วให้ต่อสู้กับทหาร โดยที่พลเอกพลบปิมณีจะล็อกข้างขวา
ค่ะ
แล้วก็พลโทพิรักษ์สวามิภักดิ์ซึ่งเป็นคนคอยนวดเท้าจปร.7คอยนวดเท้าพี่ ทักษิณเนี่ย
ครับ
ไอ้พี่จิ๋วเนี่ย
ครับ
ล็อกข้างซ้าย
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่จิ๋วต้องตะโกน ไม่สั้นไหนตะโกนใส่ทหารไทย
เออ
ไอ้ทางนู้นก็สั่งยิงก็ไม่ใครกล้ายิงพี่จิ๋ว
ค่ะ
มาอยู่กับพ่อนี่ทุกคนจะเฮ้มาอยู่หลังพี่จิ๋วหมดชนะเลย
อ
อื
ื
ม
มค่ะ แต่เสธแดงคะพูดก็พูดเถอะนะคะตามหลักเนี่ยของนปชแดงทั้งแผ่นดินทุกครั้งเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ต้องเป็นในเรื่องของสงบสันติแล้วก็ปราศจากอาวุธแต่ว่ากปชเองเนี่ยกองทัพประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะคะมีอาวุธด้วยไงมันจะไปขัดกับหลักตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ ไม่มีอาวุธนะ ไม่มีอาวุธตอนนี้มีแต่สากกระเบือ ไม่มีอาวุธอะไรสักอย่างเลยมีแต่น้ำลายทุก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 เข้ามาเนี่ยกองกำลังไอ้เนี่ยไม่ได้ติดอาวุธ
อืม ไม่มีนะไม่มีอาวุธ
มีแต่
ไม่มี
นะ
น้ำลาย
ฮะเอาที่พูดถึงเนี่ย
เออ
ราคาคุย
ฮะคุณนุ่ม ใช่
แล้วแต่มันแต่งชุดดำไงมันดูน่ากลัวอย่าเข้ามานะแต่พอทหารยิงตัวใครตัวมันวิ่งนำหน้าเลย
ทำเหมือนจะมี
อืม
อย่าเข้ามานะเพราะว่า พี่ทักษิณถึงทวิตเข้ามาเมื่อวานเนี้ย ว่าที่เสแดงพูดเนี่ยคือรักษาความปลอดภัย สรุปแล้วกองกำลังที่มันชื่อก็ดูไอ้พันธมิตรเนี่ยพันธมิตรชื่อมันน่ากลัวมันยึดสนามบินเนี่ย
อืม
ยึดทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ใช่ไหมมันน่ากลัวจะตายใช่ไหม มันชื่อพันธมิตรแต่โอ้โหมันไม่พันธมิตรเลย
ครับ
ใช่ไหมมันชื่อมันไม่ใช่เกี่ยวกับชื่อ แต่เราชื่อดุไว้ก่อนเพื่อจะขู่ทหารเนี่ยว่ามึงจะมาปราบกูนะกองทัพประชาชนในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพวกมึงเป็นรัฐบาลโจร
อืม
เหมือน
ใช่ไหม
ค่ะ
พูดเหมือนกับจะมีอาวุธนะฮะ
แต่ความจริงเนี่ยอาวุธหลักคือน้ำลายไง
อ่า